มาอีกแล้วจ้า จากต้นมะขามที่พ่อเพาะไว้ มันยังเหลือที่นี่ ก็เลย เอาต้นนี้ มาทดลองตัดรากแก้วดู ตัดรากแก้วออก ไม่ตาย สวยด้วย สวยงาม แล้วต้นนี้ ทดลองตัดรากแก้วออก ตัดรากออกให้หมดเลย แล้วก็ผ่าราก ผ่าเป็นสี่แฉก ให้ว่าง ให้มันกว้างออกอย่างนี้ ไม่ตาย งามเฉยเลย งามเฉยเลย ทีนี้ มีอีก3ต้น วันนี้จะลองต้นนี้อีกครั้งหนึ่ง จะผ่าหรือจะตัดรากแก้วดูทดลองดู ดู ผ่าคงไม่ได้แล้ว เพราะมันงอ อย่างนี้จำเป็นจะต้องตัดอย่างเดียว ตัดแล้วใส่กระถางใหม่ ก็ลองอีกครั้ง ว่าจะตายไหม ตายหรือเปล่า เมื่อฉันตัดรากแก้วเธอ ไม่ตายเสมอ เพราะรากฝอยมันยังอยู่ ทีนี้ก็จะ เปลี่ยนกระถางเปลี่ยน ฮะ แล้วก็จะเอาใส่ เพื่อรากให้รากมันกว้างๆออกอย่างนี้อย่างนี้ หลุดไปรากหนึ่ง รากฝอยหลุดไปรากหนึ่งโอเค ใส่ไปอุ้ยลืมไป จะให้เขาเอ็นให้เขาเอ็นลงอย่างนี้ นี่นะ ให้เขาเอ็นลงอย่างนี้ นี่ ก็ทีนี้ก็จะใส่ดิน จะใส่ดิน ใส่ดินทับเข้าไป ดินนี้ก็มี ดิน ถุงที่เขาควานขาย แล้วก็ ใส่ขุยมะพร้าวลงไปด้วย ใส่ขุยมะพร้าวลงไปแล้วก็ดิน ผสมกับดิน ดินมันจะได้ร่วน เสียดาย กาบมะพร้าว อุ้ย กาบมะพร้าว ไม่ได้เอาไว้ที่นี่เอาไว้ที่บ้านที่คลองเก้า ไม่ถนัด เลยไม่ได้ใส่กาบมะพร้าวก็เลยจะใช้ฝานี่แหละ ปิดไว้ ใส่ดินเข้าไปให้เต็ม แล้วก็บีบให้แน่น กดให้ดินแน่น นี่ ก็ยังใส่ดินได้อีก นี่ กดอีก กดอีกให้แน่นอีก
อยู่นี่ ไปบอกหากลาง
อยู่นี่
กลางก็บอก นั่นเป็นนี่แล้ว
เดี๋ยวไปเอา อันนี้มาใส่ นี่คือ น้ำยาเร่งรากเร่งใบเร่งยอด ใส่เข้าไปให้ชุ่มเลย ให้ชุ่มเลย ชุ่มเลย ใช้อันนี้ เพราะปกติต้นของเขาเอ็นอยู่แล้ว ก็จะให้เขาเอ็นได้ดังใจชอบของเขา <laughs> นี่ เกิดนะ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  ลงอย่าง ลงแล้ว นี่ที่มากับถ้วยกาแฟ ก็จะใส่เข้าไปเผื่อได้ยกไปไหน ก็จะเอ็นมาทางนี้ ก็ใส่อันนี้ไปทางนี้ นี่ ยกไปนี้มาไหนได้สบาย อีก2 อาทิตย์มาดู ว่าจะอยู่หรือจะตาย <laughs> เอาแล้วนะ เสร็จแล้ว